สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ส้มจะมาสอนการใช้ openai นะคะ ที่ช่วยในการวาดรูปนะ ให้เป็นลักษณะแบบนี้หรือว่าแบบนี้ก็ได้นะคะ โดยเราจะใช้ไอตัว openai เนี่ยมาช่วยในการประกอบวาดรูปกับโปรแกรม adobeillustrator กันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ส้มจะมาสอนการใช้ dalle ทู นะคะ มาเป็นตัวช่วยในการวาดรูปเนาะก่อนอื่นเลยทำการล็อกอินเข้าไปนะคะอ่าเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะทุกคน แล้วก็เราก็จะใช้คำสั่งนะคะ เดี๋ยวส้มจะใช้คำสั่งที่ที่ส้มกะว่าจะทำวันนี้นะ ส้มจะใช้คำสั่งวันนี้นะคะ เป็น monkey with glasses นะคะ ก็คือน้องลิงใส่แว่นตาเนาะ แล้วก็ eating banana นะคะ ก็คือกินกล้วยอยู่นะ คือเป็นคำสั่งที่ง่ายๆเลยทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราก็รอให้เขาประมวลผลนะคะ มันก็จะขึ้น sample มาให้เรา รู้สึกว่าเครดิตก็จะมีอยู่ประมาณเนี้ยค่ะ สิบห้า เครดิตนะ อ่า นี่ขึ้นมาแล้ว โอ้ย บางอันก็น่ารักนะ บางอันก็ ก็เป็นการ์ตูนดีนะทุกคน อ่า เดี๋ยวส้มก็จะเลือกมาสักอันสองอันนะ อ่า นี่ส้มก็จะทำการดาวน์โหลดนะคะ กดตรงลูกศรนะทุกคน แล้วก็ดาวน์โหลด เสร็จแล้วพอ พอมันดาวน์โหลดเสร็จเนี่ย ถ้าเราอยากจะได้ให้มันเป็น option อื่น เหมือนแบบว่าดีไซน์อย่างอื่น เราก็กดตรงนะคะ variation นะคะ กดคลิกไปหนึ่งครั้ง มันก็จะทำการประมวลผลให้เรานะ แล้วก็ ก็จะทำการเขาเรียกอะไร generate รูปใหม่ให้เรา อ่า เดี๋ยวรอแป๊บนึงเนี่ย มันก็จะขึ้นมานะ แล้วก็ทำการเซฟได้เลย เลือกที่ที่เราชอบมา มา หรือจะเซฟหมดเลยก็ได้ค่ะ แล้วก็ลองเอามาหัดทำดูนะ อันนี้เดี๋ยวส้มก็จะทำการเซฟไว้นะ อ่า อันนี้ละกันอันที่สาม น่ารักดีเนาะ เอาที่มันเสมือนจริงหน่อยนึงอะค่ะ <laughs> อ่า กดเซฟเลย หลังจากที่เรา อ่า ได้รูปแล้วนะคะ เราจะทำการเปิด Illustrator โดยการตั้งค่าที่ สามพันคูณสามพัน พิกเซล นะคะทุกคน เสร็จแล้วก็ทำการเอารูปที่เราเลือกมาที่เราดาวน์โหลดมานะ ลากลงไปเลยค่ะ อันนี้ส้มก็จะลากลงนะ แล้วก็ขยายมาอีกนิดนึง เสร็จแล้วเราจะทำการ อ่า image trace รูปนะคะ โดยการใช้ six color นะ ส้มก็จะใช้ หก color ทุกคนลองสามารถลองเล่นดูนะ อาจจะเป็น default อาจจะเป็น สาม สีอะไรอย่างนี้ก็ได้ ลองกดดู พอชอบแล้วเราก็กด expand นะคะ มันก็จะเป็น vector ให้เราเลย ทีนี้เราก็จะทำการ ungroup นะคะ แล้วก็ลบ background ออกนะ เราจะเราจะไม่ใช้ background สีเหลืองนะคะ แล้วก็ทำการลบออกไปเรื่อยๆ มันจะมีบางส่วนนะทุกคนที่ที่มันดูเหมือนเหมือนยังไม่ใช่ตัวการ์ตูน มันแขนอะไรแขนเท้าอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่า ไอ เอ ไอ generate เนี่ย มันยังไม่สามารถที่จะทำให้พวกมือพวกเท้าสมบูรณ์ได้นะคะ เราก็เลยใช้ตัวโปรแกรม Illustrator เนี่ยมาทำการปรับภาพนะ อย่างพวกหูอะไรเงี้ยทุกคนดูดิ มันก็จะหายไปข้างหนึ่ง อันเนี้ยเราสามารถเติมได้เพราะว่าเรามีความรู้เกี่ยวกับ Illustrator กันแล้วเนาะ อ่า เนี่ยค่ะ ส้มก็จะทำการลบไปเรื่อยๆนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาวาดตรงหัวก่อนนะ หัวข้างบนเนี่ย มันแหว่งไป แล้วก็ใช้เครื่องมือ Pen Tool เนี่ยนะคะ ในการเติมขึ้นมานิดๆหน่อยๆนะ ไม่ได้ไม่ได้เติมเยอะ เพราะว่าส้มจะไม่ได้เน้นเน้นให้มันละเอียดอะไรขนาดนั้นอ่าเราก็ใช้เนี่ยตา เราก็ใช้ eyedropper จุ่มสี แล้วก็วาดตาขึ้นมาใหม่นะคะ อ่า เนี่ยทำการขยับไป หลังจากนั้นนะคะทุกคน ส้มก็จะทำการเนี่ยวาดในส่วนที่หายไปนะ เราก็จะใช้เครื่องมือ Pencil Tool อ่า แล้วก็เนี่ยพวก Ellipse Tool อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในการเติมเส้นให้มันคมอีกนิดนึงเนี่ยจมูกจมูกอะไรก็ทำไปนะคะ จากนั้นส้มก็จะทำการวาดปากขึ้นมาใหม่โดยการใช้เครื่องมือ Ellipse Tool นะคะ วาดนะ เนี่ย แล้วก็เอาไปซ้อนไว้ข้างหลังของกล้วยนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการวาดตัวเท้าขึ้นมาเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็วาดมือขึ้นมาอีกนิดนึง ให้จับน้องกล้วยอยู่ เนี่ยค่ะ แล้วก็ทำการลบวัตถุที่เกินออกไป เสร็จแล้วส้มก็จะทำการอัปโหลดลงใน Redbubble นะคะ นี่ เราก็จะได้ Product ที่ขายใน Print on Demand นะคะ เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะคะ ใช้ เอ ไอ ให้มาเป็นตัวช่วยในการวาดรูปนะ มันก็จะทุ่นแรงเราไปอีกเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ส้มต้องไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ